สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาเปิดรายได้จากการขับแกร็ปฉบับคนขี้เกียจเย้ ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรเนาะคือขี้เกียจจริงๆทุกคนแบบว่า เอะอะก็เข้าบ้านร้อนก็เข้าบ้านขับแกร็ปไม่เกิน5ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกันเลย เปิดรายได้ โอเคกดอ้าว โอเครายได้กดรายได้ตรงนี้ โอเควันนี้ได้500บาทได้15งานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ โอเคไปดูแบบเป็นวีคกันดีกว่าทุกคนจะได้รู้ว่าเราขี้เกียจขนาดไหนนะ คือตกงานแล้วยังจะขี้เกียจอีกโอ๊ยเพลียเลยแม่ โอเคเนี่ยวีคนี้เราเพิ่งได้ 1,100 จริงๆทุกคนคือคนขับแกร็ปทุกคนนะส่วนมากแล้วนะคือเขาจะขับแกร็ปให้ได้รายได้แบบว่า ให้ได้รายได้แบบว่าหักแล้วให้เหลือวันละ 1,000 บาทก็คือหักค่าน้ำมันค่ากินแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ลืมบอกไปว่าอย่างเช่นวันนี้ฟ้าขับได้500บาทใช่ป่ะค่าน้ำมันก็ไม่เกิน60บาทนะประมาณนี้ ค่าน้ำมันก็ไม่เกิน60บาทเอาไปดูวีคก่อนหน้าเลย วีคก่อนหน้า เนี่ยเป็นไง 2,000 หยุดไปวันหนึ่ง โอเคดู 1,400 โอ้โหอันนี้หยุดเยอะมาก ขี้เกียจไหมล่ะ 3,000 อันนี้ยังพอคุยกันได้เนี่ยอันนี้แบบ รู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงฝนตกเลยไม่รู้เป็นไรขยันช่วงฝนตกคือมันไม่ร้อนไง โอเคนี่ 3,100 อ่ะอันนี้ศูนย์อันนี้คือแบบว่า ไม่ได้วิ่งนะเพิ่งเริ่มวิ่งตั้งแต่วีคเนี้ย เริ่มวิ่งมาเรื่อยๆคือเอาจริงคือตกงานตั้งแต่ คือเดือนกุมภาพันธ์น่ะคือไม่ได้ทำงานแล้วแต่เพิ่งจะมาวิ่งแกร็ปก่อนหน้านี้นี่ไปทำซัมติงอยู่เดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาอีกว่า เราชีวิตหลังตกงานเป็นยังไงนะทุกคนคือมันก็แบบแย่ ช่วงนี้คือเป็นช่วงวิกฤตของฟ้าเลย เงินแทบจะไม่มีใช้เลยแต่ก็ยังขี้เกียจอยู่เอ๊ะยังไงนะ โอเค รายได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าอยากรู้ว่าวิ่ง Grab จะได้รายได้เท่าไหร่ รายได้ดีจริงไหมอะไรเงี้ย แต่ทุกคนการวิ่ง Grab ก็อันตรายนะ คือเราไปใช้ชีวิตบนท้องถนนเราก็ต้องแบบ save ตัวเองให้มากที่สุดเลยนะคะอ้อแล้วก็ลืมบอกไปว่า คือเน้นวิ่งแบบ อันนี้คือเน้นวิ่ง Grab Food นะทุกคน เนี่ยเราเลือกประเภทการบริการได้อย่าง Grab วินอะ Grab วินคือฟ้าก็จะปิดไปเลยนะ คือแบบไม่รับคน อารมณ์แบบไม่รับคน แล้วก็แบบ Grab Express นี่ยังไม่เคยวิ่งเลย เพราะที่ระยองที่ฟ้าอยู่ที่วิ่งอะค่ะ ก็คือแบบไม่ค่อยมีคนเรียก Grab Express เท่าไหร่เนาะ ก็เลยเน้นเป็น Grab Food กับ Grab Mart แต่ Grab Mart เนี่ยคือนานๆเปิดที เพราะว่าเคยมีเหมือนแบบลูกค้าให้1ดาวอะ fail มากเลย อุ๊ย เปิดเผยชื่อไม่เป็นไรเนาะ คือแบบว่าลูกค้าเคยให้1ดาวน่ะ1ดาว จาก Grab มาแล้วก็เลยรู้สึกแบบ เอ้ย fail ก็เลยแบบปิดไปช่วงหนึ่งแต่ช่วงนี้คือมันมีแบบว่าถ้าเราวิ่ง Grab Mart ครบ10เที่ยวใน1 week เราจะได้เพิ่ม100บาทฟ้าก็เลยเปิดไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้วิ่งเลยเอาไปดู rank กันหน่อยดีกว่าไหนๆก็เปิดมาหน้านี้แล้ว นี่ได้เป็นระดับ Gold อยู่เด้อ ระดับ Gold เลยนะ ระดับ Gold ก็คือ เนี่ย เอาไหนนะ Gold ก็คือ รอบสะสมมาก็คือมีงานสะสม300งานนะ วิ่งแบบ300งานแต่ว่า เดือนนี้เพิ่งวิ่งได้แค่14งานเอง ไม่14หรอก อันนี้คำนวณเมื่อวาน แต่ว่าเพิ่มวันนี้ไป ไป เราจะต้องไปให้ถึงฮีโร่นะทุกคน โอเค ยังไงก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ มีคลิป เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แบบกดเข้ามาดูกันได้เลย โอเค บ๊ายบายค่ะ